เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคแล้วก็ healing ธรรมดากด favorite ไว้ Y โอเค โอเค จุงฮิวธรรมดานี่ดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ magic แบบมาก น้อยก็ใช้ได้ โอเค มีหนังกับฟัน เกมีเอาไว้ใช้เล่นแร่แปรธาตุแล้วฟันเสือโครง เดี๋ยวไปต่อ อะไรอ่ะ อ้าว พระเจ้า นึกว่าจะ โอ้แวมไพร์มันเป็นแวมไพร์ มันกลัวไฟ มันกลัวไฟอะ กลัวติดเชื้อแวมไพร์ไม่ใช่เลยหรอก ที่มี vampire dust ที่เราต้องการนะ เป็นแร่แปรธาตุ อุ้ย โอ้ Novice Robe of Alteration 467 เลยนะ Value โอ้ Hood ก็ อุ้ย Hood ก็ดีอะเพิ่ม magicka ใส่เลยดีไหม โอเค แล้วก็ Steel Cup โอ้ไม่ อันนี้ไม่โอเค งั้นเอาแค่นี้ แล้วมันหายไปไหนแล้วนั่นน่ะ นี่มีทอง มันไม่กินกันเองอะ ดูดเลือด โอเค กับทอง ไปไกลขนาดนั้นเลย หายไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ โอ้มันซ่อนตัวอยู่หลังโขดหิน โอเค มี garnet มีทอง มี vampire dust โอเค โอ้ นี่แหละ เออ ใส่หมวกแล้วจะได้ mana เยอะๆ ดีไหม เดี๋ยวขอคิดดูกัน ถ้าหมวกที่เราใช้เป็น Heavy Armor อยู่นะ เป็น Armor Rating 28 นะ คือพลังป้องกัน 28 แต่ตัวที่เป็นหมวกไม่มี Armor เอ้ย ไม่มีพลังป้องกันเลย แต่เพิ่ม Magic Mana โอ้ย ไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่เอา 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 เดี๋ยวเดี้ยงง่าย งั้นเก็บไว้ครับ ไปไว้ขายราคาดีอยู่ เก็บไปต่อ คือตำแหน่งไหนแล้วแกโอเค หายไปทางถูกทิศแล้วนะ เกตถูกทิศนั้น แถวนี้มีแสงเหนือสวยเชียว เห็นสถานที่ใกล้ๆแล้วก็ตัดภาพมาหน่อย นี่ไงคือที่ที่เราต้องมาฆ่า นั่นไง Sundered Towers Discover เอาเลย อ้าว เหมือนถูกกั้นก็เรียกว่าล็อกไว้ ล็อกจากข้างในนะ เราจะเข้ายังไงล่ะนั่น เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน น่าจะอ้อมไปข้างหลัง ดูแผนที่ฟึ้ง เฮ้ยแผนที่แบบละเอียด จึ๊บโอเค เดี๋ยวนี่คือทางเข้าใช่ไหม ไม่ลงล่างก็ขึ้นบนโอเคลองขึ้นบนก่อนแล้วกัน จะไม่ใช่เพราะว่ามันยิ่งลงต่ำไปเรื่อยๆโอเคงั้นกลับไปทาง ลงใต้นะลงใต้ จากหอคอย มีเนินเขาให้ปีนได้ง่ายนะตรงนี้ โอเคนะจุดนี้นะดู เอโรเมนรอบๆแผนที่ โอเคอยู่ ตรงนี้ ซูมหน่อยซูมโอ้ซูมได้แค่นี้โอเค ขึ้นตามไหล่เขาไปครับ ถึง ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยนั่นไงติดเชื้อแวมไพร์เหรอ พระเจ้านั่นไง แย่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปทำแก้แวมไพร์อีก ตอนนั้นแก้ก็ยากแล้วนะ โอเคมีโอ้นี่ไง เดี๋ยวเข้าตรงหอคอยก่อน โอ้ทางเข้าสุดยอด โอเคมีกลไกไหมอ๋อกลไกอยู่นี่ โอเค ไปเปิดประตู เพื่อให้เข้ามาได้ง่ายมีหีบตรงนี้ โอเคได้เลย รับพริกเป็นเลเวล39แล้วมีทอง โอเคมี Lesser Soul Gem แล้วก็ lockpick แล้วก็ ruby โอ้ดีของดีทั้งนั้น โอเคขึ้นข้างบนดูสิ